กำลังทหารพรานกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2107 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเข้าสกัดผู้ต้องหาพร้อมของการรถจักรยานยนต์ข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งสปป.ลาวบริเวณพื้นที่ชายแดนอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร กำลังทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ 2107 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 กองบังคับการควบคุมที่ 1 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่ว่าจะมีการลักลอบขนย้ายรถจักรยานยนต์ที่โจรกรรมมาเพื่อข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งสปป.ลาวบริเวณชายแดนเขตอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารจึงได้จัดกำลังพลตรวจพบเรือกีบหางยาวติดเครื่องยนต์วิ่งเข้ามายังฝั่งไทยและมีกลุ่มชายวัยรุ่น2คนกำลังนำรถจักรยานยนต์ขึ้นเรือดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมทราบชื่อต่อมาคือนายสมโพธอายุ37ปีภูมิลำเนาอยู่บ้านนาห้วยกอกตำบลดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวน1คันและเรือกีบหางยาวติดเครื่องยนต์จำนวน1ลำโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้บันทึกภาพถ่ายและวิดีโอจับกุมไว้เป็นหลักฐานพร้อมนำตัวส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป